Welcome to my TikTok Live boss.
โอ้ย หนูเหงาอ่ะ
ฮะเพิ่งมาเอง
เหงา
เหงาอีกแล้ว แล้วแมวล่ะ
อยู่ข้างๆเดี๋ยวอยู่กับแมว
แมวเลี้ยงแมวสิ
แมวก็เหงา
แล้วอยู่กับใครล่ะมามี
อยู่กับแมวสองคน
มามีอ่ะ
ก็อยู่แต่ว่าอยู่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอะตอนนี้ you know หนูให้จรวดพี่นิกกี้พี่นิกกี้จะได้ไม่เมินหนูอะ
กดผิดป่ะ
ตั้งใจแลกกันเลยทุกคน
จ๊ะ โอ้จรวดตั้ง5,000นั่นน่ะ
ใช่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 
แพงนะจรวดอ่ะ
เอาอีกไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วพอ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 แล้วพี่เหรียญเยอะ
เปียวเปียว
ตอนนี้พี่ ตอนนี้พี่ ตอนนี้พี่เหรียญเยอะ
เปียวเปียวอ่ะงั้นก็ส่งคืนสิฮะ
เอาได้ส่งคืนได้
ไลฟ์พี่นิกกี้ไม่เคยให้หนูเลย
ส่งคืนได้ เอาไก่ไปแล้วกัน
<laughs> ไม่แพ้เลยหนูให้ตั้งจรวดอ่ะบอกว่าอยากนั่งอย่างเดียว
ผมมันมาทำงานนะ piano บอกว่าไม่อยากให้มาเลย
ไม่อยากให้ไป
piano บอกไม่อยากให้ไป แล้วผมบอกว่าแล้วยังไงดีแล้วยังไงดีงั้นตอนแก่แล้วยังไงดีจ๊ะ
หนูบอกหนูเลี้ยงเอง
ตอนแก่ยังไงดีจ๊ะเอาไหมล่ะแบบอยู่กันแบบลำบากเอาไหมเขาบอกเอาอยู่กันแบบลำบากเอา
เอา
อย่างเงี้ย
หนู
ผมก็เลยบอกให้เขาอะไปดูเรื่อง
หนูเหงาอ่ะ
ทั่วฟ้าดินสลายก่อน
เหงาอ่ะ